เดินออกจากลิฟต์มานะคะ บริเวณชั้นเจ็ดของโซนตึก B-Boy ค่ะ จะเห็นพื้นที่ส่วนกลางด้านในโครงการตั้งแต่บริเวณโถงลิฟต์เลยนะคะ พอออกจากลิฟต์มาเลี้ยวทางด้านขวามือค่ะ และเลี้ยวขวาอีกที เพราะว่าตัวตึกนี้จะเป็นทรง L shape ค่ะ ไม่ไกลจากตัวลิฟต์เลยนะคะ นั่นคือลิฟต์ที่เราเดินออกมาเมื่อกี้นี้เองค่ะ แล้ววันนี้โบจะพามาชมตัว One Bed Size M นะคะ ขนาด สามสิบสาม ตารางเมตรค่ะ ตัวประตูให้เป็น digital door lock ค่ะ และนี่คือ One Bed Size M ค่ะ ไซส์ สามสิบสาม ตารางเมตร เดินเข้ามาในห้องโซนแรกที่เราเจอจะเป็นโซนห้องครัวค่ะ มีชุดเคาน์เตอร์ครัว built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมไปถึงเตาไฟฟ้าค่ะ สองหัว วางแนวนอนใช้งานได้ง่ายแบบนี้ด้วย แล้วก็เครื่องดูดควันค่ะ ไปจะเป็นในโซนของห้องรับแขกนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีพื้นที่นะคะ ให้ลูกบ้านเนี่ยนั่งรับประทานอาหารทางด้านนี้ด้วยค่ะ ตัวโซฟาด้านหน้าสามารถปรับเป็น sofa bed ได้นะคะ มี built-in ชั้นวางทีวี พร้อมกับแอร์ให้เรียบร้อยและทีวีขนาด สี่สิบสาม นิ้วค่ะ ด้วยความที่ห้องนี้เป็นห้องหัวมุมค่ะ ก็จะมีโซนห้องนอนนะคะ แล้วมีหน้าต่างบริเวณหัวเตียงเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย ทำให้ห้องดูโปร่งมากขึ้นค่ะ มีเตียงฟูกม่านนะคะ ครบเรียบร้อย รวมไปถึง built-in ชั้นวางทีวีค่ะ บริเวณหน้าต่าง ก็จะมีโซฟานั่งเล่นตัวเล็กให้หนึ่งตัว มองเห็นวิวด้านในโครงการแบบนี้นะคะ แล้วก็เห็นวิวทะเลด้วยค่ะ สำหรับโซนชั้นเจ็ดชั้นแปดของตัวโครงการ อย่างห้องนี้อยู่ที่โซนชั้นเจ็ดค่ะ เห็นวิวแบบเลย ลมดีมาก เห็นท้องฟ้าโปร่งๆนะคะ นั่งชมวิวนั่งอ่านหนังสือได้เลยค่ะ แยกโซนมาที่ ระเบียงห้องนะคะ ต่อจากห้องรับแขกไป ตัวระเบียงห้องค่ะ สามารถวางเครื่องซักผ้าได้นะคะ ตรงบริเวณคอมเพรสเซอร์แอร์เราเดินปลั๊กไว้ให้ แล้วก็ระบบน้ำทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูวิวจากห้องนี้กันค่ะ ที่เห็นทางด้านหน้าจะเป็นแปลงผักออร์แกนิกนะคะ ให้ลูกบ้านไปเก็บผักรับประทานได้เลย โดยกดลิฟต์จาก ตัวตึก B ลงไปที่ชั้นสอง แล้วเดินออกมาทางด้านข้างนี้นะคะ เดินทะลุตึกฟิตเนสได้ เดินไปเก็บผักได้ เห็นวิวสระวิวทะเลแบบนี้สวยมากค่ะ ใครสนใจยังไงทักโบได้นะคะ